คุยคำใหญ่ๆ มา แซ่บๆ นำกันกับบ่าวต้อมครับมื้อนี้ เอา ยำแฮงบ่ได้ เข็ดแข้วเนาะ สาวไหมพรเนาะ
อย่าเฮ็ดตาน้อย เฮ็ดตาใหญ่ๆ ไว้
คุยคำใหญ่ๆ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อกับผมบ่าวต้อมชาแนลครับ มื้อนี้บ่าวต้อมชาแนลมากับสาวไหมพร
สวัสดีค่ะ ครับ พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนค่ะ FC ใหม่
ครับ
FC เก่าค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็ได้เมนูเด็ดๆ แซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องอีกครับมื้อนี้ มื้อนี้สิเป็นเมนูส้มบักม่วงป่าครับ บรรยากาศอยู่ป่าอยู่นา
อยู่ท่งอยู่ท่า
ครับ อยู่นา อยู่ท่งอยู่ท่านี่ก็ต้นบักม่วงป่า บ่าวต้อมก็นั่งอยู่ในฮ่ม
นั่งอยู่ใต้ต้น
แซ่บๆ
บักม่วงเนาะ บ่าวต้อม
สำหรับบักม่วงป่าก็ได้ต่อยลงมาแล้ว อันนี้ก็ผานเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นพวงครับ มา FC ผู้ใดอยากมาเอาแบบเป็นพวงก็ได้ หรือว่าสิมากินนำกันกับบ่าวต้อมก็ได้ครับ มาแซ่บๆ นำกันมื้อนี้ แซ่บๆ กินกับบ่าวต้อมมื้อนี้ บ่าวต้อมได้เมนูเด็ด เมนูแซ่บมานำเสนอครับมื้อนี้ เมนูอีสานบ้านเฮาแซ่บๆ
เมนูยั่วน้ำลายแตก
มาแซ่บๆ เลยครับบัดนี้มา
อุ้ย น้ำลายแตก สำหรับ มาเด้อค่ะ
น้ำจิ้มมื้อนี้เป็นแจ่ว แจ่วปลาแดกนัวๆ น้ำปลาแดกนัวๆ
เอ้า
มากับกะปิ กะปิอันนี้สิเป็นกะปิกุ้งกับกะปิกุ้งทั้งสองแหละครับ แต่ว่าตัวนี้สิเป็นแบบ
แบบเป็นโต
แบบเป็นโต ตัวนี้แบบสิเป็นแบบละเอียดแหน่จักหน่อยเนาะ มา
อันนี้บ่เค็มปานใด อันนี้เค็ม
ครับ อ่ะ เว้าแล้วก็แซ่บๆ นำกัน ส้มบักม่วง ค่ะ กินอยู่กลางคันนาเลยครับ แซ่บๆ นำกัน โอ้ย คุยคำใหญ่ๆ เบิ่งบัดนี้ แซ่บ
สาวไหมพรลงมือเลย เป็นจั่งใดบ่าวต้อม
แซ่บครับ ส้มจี๊ดดีเป็นหยัง คุยคำใหญ่ๆ มา แซ่บๆ นำกันกับบ่าวต้อมครับมื้อนี้ เอา ยำแฮงบ่ได้ เข็ดแข้วเนาะ สาวไหมพรเนาะ
อย่าเฮ็ดตาน้อย เฮ็ดตาใหญ่ๆ ไว้
คุยคำใหญ่ๆ สำหรับเอฟซีบ่าวต้อมครับ บ่าวต้อมสิให้เบิ่งบักม่วงป่า บักม่วงป่าก็เป็นแบบนี้เนาะ สำหรับใหญ่สุดก็สิใหญ่กว่านี้แหน่จักหน่อยครับ ตัวนี้ก็ยังลูกอ่อนมันอยู่ ลูกอ่อนพอดีกินส้มนะ หน่วยใหญ่ก็ใหญ่บ่แฮง บักม่วงป่า ส้มบักม่วงป่าแท้ๆ เลย
<laughs> กินอยู่ในป่านั่นบ่ บ่าวต้อม
ครับ อันนี้คุยกะปิเบิ่ง
เบิ่งแจ่วเพิ่นเฮ็ดมา อู้ย เหนียวแฮง โยดเลย
คุยกะปิก็แซ่บ ราดน้ำจิ้ม คำใหญ่ๆ มา แซ่บๆ ครับบัดนี้
อยู่นาเย็นสบายเนาะ
ครับ
ลมพัดแฮง
สำหรับมื้อนี้ก็อากาศเริ่มหนาวมาอีกแล้วครับ ตอนนี้ก็เดือนกุมภาได้เนาะ สาวพรเนาะ เดือนกุมภาก็ยังหนาวอยู่ครับ ยังหนาวอยู่เนาะ บรรยากาศยังหนาวอยู่ มา แซ่บๆ ครับมื้อนี้
ใส่กะปิแหน่จักหน่อย
แซ่บๆ ถาดสิคว่ำ สาวพรจะคุยแฮง ถาดสิคว่ำ <laughs> พี่น้องสิหัวขวนได้นี่
ถาดคว่ำบ่ได้กินแล้วนี่ มาเด้อค่ะ
นี่บ่าวต้อมสิคุยกะปิเบิ่ง คุยเอาแจ่วอีก แซ่บคัก คุยคำใหญ่ๆ อ่ะ ซดเบิ่ง คำนี้ซด สำหรับบักม่วงป่านี่ก็มียางเนาะครับ ยางก็สิหลายกว่าบักม่วงบ้านแหน่ ต้องกินแบบระมัดระวังนะครับ ก่อนสิกินก็ล้างดีๆ เนาะ พี่น้องเอฟซีบ่าวต้อม ผู้เคยเห็นผู้เคยกินก็คือสิฮู้ดีอยู่ครับ ว่ายางมันอันนี้ ยางมันแฮง ก็ก่อนสิกินก็ล้าง ล้างดีๆ เนาะครับเนาะ
จังหวัดใดมีบักม่วงป่าแหน่ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อค่ะ
ครับ
นี่คือบ้านบ่าวต้อมบ่
อันนี้บ้านบ่าวต้อมก็อยู่จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็มีบักม่วงป่าอยู่นี่เนาะ บ้านพี่น้องอยู่จังหวัดใดเนาะ มีบักม่วงป่าคือบ้านบ่าวต้อมบ่ครับ ฝากคอมเมนต์มาให้บ่าวต้อมได้เบิ่งได้ชมนำแหน่ บ้านใดมีบักม่วงป่า
แถวกระบี่ก็นั่นคล้ายๆ ลูกมดเนาะ คล้ายๆ ลูกมดแถวกระบี่
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะ สาวใบพรเนาะ
บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเขาว่า
คุยแจ่วคำเยอะๆ แซ่บๆ มาครับ มา แซ่บๆ นำบ่าวต้อมครับมื้อนี้ บรรยากาศส้มบักม่วงป่า อยู่กลางนา
เขาเอิ้นเคยบ่นี่ เคยหรือกะปิ กะปิบ่
แซ่บ กินคำใดก็แซ่บคำนั้น เอา แซ่บๆ ครับ เมนูนี้ มา
ส้มกับตาบอด กรอบดีเนาะบ่าวต้อมเนาะ บักม่วง กรอบกรอบ พี่น้องเอฟซีผู้ใดอยากก็มาสอยได้เด้อเนาะ อยู่นา อยู่ท่ง ครับ อยู่นา
มื้อนี้ก็กินส้มบักม่วงป่าอยู่นา นาป้าบ่าวต้อมครับ มากินส้มบักม่วงป่าอยู่นาป้าบ่าวต้อม เบิดบ้านอาจสิมีต้นเดียวเนาะ สาวใบพรเนาะ เบิดบ้านอาจสิมีต้นเดียว หรือว่ามีหลายต้นก็บ่น่าสิมีหลายต้นครับ อาจสิมีต้นสองต้นนี่ล่ะ บ้านบ่าวต้อม มีอยู่นี่ต้นหนึ่ง อยู่นาอันป้าบ่าวต้อมเนาะ บ่าวต้อมก็มาเก็บ ก็มากินอยู่กลางนาครับ ฝากพี่น้องเอฟซีกดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับเมนูแซ่บมื้อนี้ ส้มบักม่วงป่า ฝากพี่น้องเอฟซีกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกๆ ช่องทางของบ่าวต้อมเนาะ
แม่นค่ะ
สำหรับเมนูแซ่บเมนูนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อน พบพ้อกันกับบ่าวต้อมในเมนูหน้า เมนูใหม่เนาะ สาวใบพรเนาะ
แม่นค่ะ
ไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ